ขอขอบคุณ คุณฐิติพลขันที อยากดูครับ Prefectural Circle of Friends เอ่อ อันนี้ทางทีมงานขอดูก่อนนะคะ แต่ว่ายังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แนะนำมังงะเข้ามาค่ะ ขอขอบคุณ คุณธันทวัฒน์ บุญอภิบาล เพิ่งรู้จักช่องนี้ พากย์เทพ ชอบทุกเรื่อง เป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าท้อสู้ๆ ช่องเพิ่งเริ่ม ช่องหายาก แท็กคำนิยม แปลมังงะ มังงะพากย์ไทย จะหาง่ายขึ้น ต้องขอบคุณสำหรับคำแนะนำแล้วก็โดเนทมากๆเลยนะคะ ขึ้น top donate ไปเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ทำลายสถิติกันทุกวันเลยนะคะ <laughs> ทีมแปลชื่นใจค่ะ
สวัสดีเหล่าทหารทุกนาย เหล่าผู้บัญชาการเข้าใจดีว่าในการติดตามข่าวสารการรบอย่างใกล้ชิดตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ได้ทำให้พวกนายทั้งหลายเกิดความเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ พวกเราเหล่าเสนาธิการและผู้บัญชาการเองก็กำลังตกอยู่ในสถานะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เนื่องจากมีพรรคพวกของพวกเราหนึ่งคลิป ได้ถูกฆ่าปิดปากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพวกเราล้วนโดนขู่ที่จะลอบสังหารจากกองกำลังพิเศษต่างชาติที่มิอาจเอ่ยนามได้ เนื่องจากเกรงว่าแม้แต่คลิปนี้ก็จะพลอยบินไปด้วย ขอให้นายทหารทุกนายที่ติดตามสถานการณ์การรบอย่างใกล้ชิด เข้าไปกระทืบไลค์บนเพจ เฟซบุ๊ก ด้วย หากต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับเหล่าผู้บัญชาการ พวกนายสามารถที่จะ inbox เข้ามาได้โดยตรง เราจะสามารถสร้างฐานทัพที่มั่นคงและแข็งแกร่งขึ้นมาได้หากพวกเราร่วมแรงร่วมใจกัน เลิกได้
ก่อนที่จะไปรับชม เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe และ Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ
หืม ตรงมุมของท่อนไม้ทุกด้านนั้นคมมาก นี่มันแสดงว่าทุกๆด้านนั้น จะต้องโดนตัดในครั้งเดียว ไม่อย่างนั้นล่ะก็ มันคงไม่คมขนาดนี้ เออ การตัดไม้ของนายนั้น ฮะ มันดีกว่าที่ฉันคาดเอาไว้ซะอีกนะเนี่ย Yes ชัยโย สาเหตุที่ฉันส่งให้นายไปตัดไม้ นั่นก็เพราะว่า ฉันอยากให้นายฝึกประสาทสัมผัส ที่ดวงตาและมือของนายเพิ่ม และฉัน ก็อยากให้นายฝึกควบคุมมีดให้ดีขึ้นกว่านี้ ถ้าหากนายทำตามที่ฉันบอกไม่ได้แล้วก็ มันก็ไม่มีค่าอะไร ที่ฉันจะไปสอนวิธีใช้นิ้วให้กับนายเลย อ่ะ รับไป ฮึบ ฮึบ วิธีการใช้มีดในรูปแบบทหารนั้น มีอยู่สองแบบหลักๆ รูปแบบแรก ก็คือ การจับด้านหน้า และอีกรูปแบบก็คือการจับด้านหลังของมีด ไม่ว่านายจะไปที่ไหนบนโลกใบนี้ นายก็จะพบเจอแต่วิธีการจับมีดแค่สองแบบนี้ จริงๆแล้วนั้น ท่านผู้บัญชาการของเรานั้น เป็นสุดยอดในการใช้มีดทั้งสองเทคนิคนี้ แต่ว่า สิ่งที่ฉันจะสอนให้นาย ก็คือรูปแบบที่สาม ซึ่งรูปแบบนี้ มีคนรู้เพียงไม่ถึงหนึ่งฝ่ามือของนายด้วยซ้ำ ศิลปะการใช้มีดนั้น สามารถที่จะนิยามให้เข้าใจง่ายๆได้ในสองคำ นั่นก็คือ คาดเดาไม่ได้ และว่องไว ดูที่นิ้วฉันให้ดีๆล่ะเจ้าหนู เจ้าหนู นายเห็นอะไรบ้างล่ะ นี่เขา ต้องการที่จะทดสอบฉันอย่างนั้นสินะ วิธีการใช้มีดของคุณนั้น พึ่งพาการใช้กำลังจากนิ้วมือเป็นหลัก และคุณ ก็พยายามทำให้มั่นใจว่า ผมจะไม่สามารถที่จะมองการเคลื่อนไหวของนิ้วของคุณออก ซึ่งการใช้มีดของคุณนั้น แม้แต่ตอนที่คุณถูกล็อกแขนเอาไว้แบบนี้ คุณก็ยังสามารถที่จะโจมตีศัตรูได้ด้วยการใช้นิ้วมือควบคุมใบมีดของคุณ โอ้โห ไอ้ตาแกจาง ไอ้เจ้าเด็กนี่มันมีพรสวรรค์จริงๆนะเนี่ย นายนี่มีพรสวรรค์ในการใช้มีดอย่างแน่นอน ตึก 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 สวัสดีครับ ท่านผู้บัญชาการ ตามสบาย ตามสบาย ฉันเข้าใจดีว่า ลั่วเชงคงจะทำความเคารพแบบหนักแน่นแบบนั้น นั่นก็เพราะว่าเขานั้นยังเป็นแค่เด็กใหม่ แต่ว่าทำไมนายถึงได้เลียนแบบเจ้าเด็กนั่นกันล่ะ ตาแก่จาง ที่ฉันมาในวันนี้ นั่นก็เพราะว่าฉันมีบางสิ่งบางอย่าง ที่อยากจะให้นายทำ ลั่วเชง ผมขอทายว่า มันคงจะเกี่ยวข้อง กับการแข่งขันหน่วยกองกำลังพิเศษระดับชาติใช่ไหมครับ ท่านผู้บัญชาการ ฮะ ใช่แล้วล่ะ หน่วยของเรานั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นหน่วยรบพิเศษเหมือนกัน แต่ว่าก็แข่งได้ที่โหล่มาโดยตลอด ฉันหวังพึ่งกับหน่วยอัลฟาเป็นอย่างมาก แต่ว่าก็เหมือนเดิม ที่พวกเรานั้นโดนแทงเข้าข้างหลัง ตอนนี้โควต้าในหน่วยของเรานั้น เหลือเพียงแค่ที่เดียวเท่านั้น และฉันก็ได้เลือกนายให้เข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ ฮะ ผมงั้นเหรอ แทงตรง ยก ตัดขวาง ฮุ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 นี่แก นี่แกจะทำอะไรวะเนี่ย นี่แกอยากให้ฉันสำลักควันตายหรือไงวะ นี่แกรู้ไหมว่า สีหน้าของแก เวลาที่กำลังมองเจ้าเด็กใหม่นั่น มันเหมือนกับหน้าตาของแม่ไก่ที่จ้องมองไข่ของตัวเองเลยล่ะ <coughs> อย่ามาทำเป็นพูดไปหน่อยเลย ฉันรู้นะว่า แกก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน <coughs> ว้าว นี่แกยอมที่จะใช้สูตรลับของตระกูลหลิวของแกที่ส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นเลยเหรอเนี่ย จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้หรูหราอะไรขนาดนั้นหรอกนะ สิ่งที่เราต้องทำให้มั่นใจก็คือ พวกเรานั้นจะต้องถ่ายทอดวิชาและเทคนิคต่างๆให้เจ้าหนูนี่ทั้งหมด และพวกเราจะต้องแน่ใจว่าไม่ได้ติดเอาความลับหรือเทคนิคอะไรลงหลุมไปกับพวกเราด้วย ถึงแม้ว่าฉันจะเสียแขนไปข้างนึงก็ตาม แต่ว่าตาฉันก็ไม่ได้บอดหรอกนะ ฉันมั่นใจและมีความหวังกับเจ้าเชงสีสุดๆเลยล่ะ เชงสี เชงสี ฮะ ลั่วเชงอยู่ที่นี่หรือเปล่า เฮ้เฮ้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ที่เด็กฝึกหัดในค่ายของเรา มีเวลามาเดินเตะเตร่แบบนี้น่ะ นี่พวกนาย เริ่มที่จะขี้เกียจฝึกกันแล้วงั้นเหรอ เชงสี ฉันมีเรื่องจะมาบอก กัปตันชานฮู กับทุกๆคนที่เหลือในทีมอัลฟากำลังจะโดนไล่ออกจากกองทหารแล้ว อะไรเนาะ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ทำไมฉันถึงไม่เคยได้ยินเรื่องอะไรพวกนี้มาก่อนเลยล่ะ จริงๆแล้ว มันก็มีข่าวมานานมากๆแล้ว แต่ว่าพวกเขานั้นไม่อยากให้นายรับรู้ข่าวนี้ เพราะเกรงว่ามันจะกระทบกับการฝึกของนาย ฮะ น้อย ตึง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  กัปตัน กัปตันนี่ผมเองเชงสีครับ เปิดประตูให้ผมหน่อย กะ กัปตัน พวกพี่ๆทุกคน ทำไมถึงมีสภาพแบบนี้กันนะ ทั้งหมดนี่ ทั้งหมดนี่มันเป็นเพราะผมเอง ไม่ ไม่สิ ไอเรื่องทั้งหมดนี่ มันเป็นเพราะไอฮาซ่ง มันคือตัวการที่ทำให้ทีมอัลฟามีสภาพเป็นแบบนี้ ฉัน ลั่วเชงสัญญาเลยว่าฉันจะทวงคืนความยุติธรรม และจะจัดการมัน มันจะต้องได้รับผลจากการกระทำของมันอย่างแน่นอน ฮึบ แข็งแกร่งขึ้น อย่า ฉัน ฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้น ฮ่า ตึก พอได้แล้ว นี่นายกำลังจะพยายามที่จะฆ่าตัวตายหรือไง ตึก ฮะ เชงสี
จบไปแล้วนะครับสำหรับพากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้าตอนนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ แนะนำ และพูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะครับ และอย่าลืมไปติดตามพูดคุยกับพวกเราต่อกันได้ ในเพจ Facebook พากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้ากันนะครับ